หรูหราสมฐานะจริงๆ เปิดราคาเที่ยวบินเจ็ตส่วนตัวของริต้าและกรณ์ ทำช็อกแพงหูฉี่ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่เพอร์เฟกต์และสมบูรณ์แบบสุดๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงสาวคนสวย อย่างศรีริต้า เจนเซ่น ณรงค์เดช กับสามีหมื่นล้าน อย่างกรณ์ ณรงค์เดช และเป็นที่ทราบกันดีว่าในตอนนี้นั้นทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันหนึ่งคน นั่นก็คือน้องกวินนั่นเองล่าสุดทั้งคู่ได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวพักผ่อนกันที่ต่างประเทศ และที่พิเศษที่สุดก็คือ งานนี้ทั้งคู่ได้บินเจ็ตส่วนตัว บอกเลยว่าหรูหราสมฐานะสุดๆเลยค่ะ โดยคาดว่าเครื่องบินเจ็ตลำนี้ ราคาเช่าเหมาลำโดยประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบิน หรือราคาตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบแปด ต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะและหากบินจากเมืองไทยไปปารีสใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบสี่ ชั่วโมง รวมค่าใช้จ่ายการเดินทางก็ตกอยู่ที่ราวๆ สาม ล้านบาท ซึ่งเป็นเฉพาะขาไป โดยปกติราคาจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับห้องว่าง ราคาน้ำมัน ค่าธรรมเนียม ภาคพื้นดินและอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม